ดัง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  มี
อันนี้เราซ้อม ผมเปิดไซเรน แล้วก็ออดออฟ
สวัสดีครับจอดรถก่อนจอดรถก่อน จอดรถก่อนครับ มาด้วยกันใช่ไหม เดี๋ยวชิดซ้ายดีๆก่อนครับ เป็นผู้หญิงใช่ไหม อ๋อ เปิดใต้เบาะรถให้พี่ดูหน่อย บ้านแฟน
น้องมาจากไหนน่ะ มาจากไหนครับ
บ้านบางไฮครับ
รถเรามีเอกสารอะไรไหม
อยู่ที่บ้านครับ
มี สตาร์ทเครื่องให้พี่หน่อยเสียงดังไหม
ดังอยู่
ดังอยู่เป็นผู้หญิง
ขอฟังเสียงหน่อย เกินเอาไปวัดยังไงก็เกิน เรียกเพื่อนมานี่ เพื่อนมานี่แล้ว รถซื้อขายมาถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
รถเป็นชื่อใคร
เป็นชื่อแม่ครับ
เป็นชื่อแม่ใช่ไหม
เป็นชื่อแม่แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อมลดีจันโทครับ
มนฤดี นามสกุล จะ เปิดใหม่ ครับ
รถน้องไม่มีเอกสารนะ คือเอาอย่างนี้ง่ายๆคือถ้ารถน้องเสียงไม่ดังอ่ะพี่ไม่เรียกอยู่แล้ว
ปีเลย
น้องก็เอาเอกสารรถว่ารถคันนี้เราซื้อขายมาถูกต้อง สำเนาคู่มือ เอกสารการซื้อขาย แล้วก็เอาท่อที่มันไม่ดังมาเปลี่ยน แล้วพี่แนะนำนะไอ้ถ้าเราชอบการแต่งท่อนะ
ดู
ให้ไปซื้อท่อหมกที่มันเสียงไม่ดังนะปอกลดเสียงรู้จักไหมอันละ40-50 บาทนะ
ไม่มีครับ
อ๋อทำไมไม่ใส่อ่ะ
มีอยู่ทำไมไม่ใส่
จะไม่ใส่
ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ท่อ
เอาขึ้นมาโชว์หน่อย
หนูมีพ่อกับแม่บ่นไหมอยู่บ้านกับใคร
อยู่กับปู่กับย่า
ปู่กับย่าบ่นไหมว่าท่อดังได้บอกไหมบอกอยู่
บนอยู่
ทำไมไม่เปลี่ยน
ไม่จะเปลี่ยน
ชอบไหมชอบ ว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่าจะเปลี่ยนนานยัง
นานแล้วครับ
นานแล้ว